สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกคนค่ะ กลับมาพบกับคุณครูลัดดาวัลย์ บุญสิงห์ในวิชาสุขศึกษาชั้นป .สี่ ค่ะ วันนี้มาเรียนรู้เรื่องอะไรไปชมกันเลย วันนี้นะคะบทที่สองกล้ามเนื้อและกระดูกนะคะ เนื้อเรื่องเป็นอย่างไรไปชมกันเลยค่ะ
มาดูกันดีกว่าค่ะเพื่อนๆ ว่าเรานั้นสามารถจำแนกประเภทของกล้ามเนื้อออกเป็นอะไรบ้าง กล้ามเนื้อของคนเราสามารถแบ่งออกได้เป็นสามประเภทดังนี้ค่ะ กล้ามเนื้อลาย กล้ามเนื้อเรียบ กล้ามเนื้อหัวใจ เรามาทำความรู้จักกล้ามเนื้อทีละประเภทกันนะคะ กล้ามเนื้อลายเป็นกล้ามเนื้อที่ใหญ่ที่สุด ซึ่งเป็นกล้ามเนื้อชนิดเดียวที่ยึดเกาะกับกระดูก กล้ามเนื้อลายประกอบด้วยเส้นใยกล้ามเนื้อ โดยในแต่ละเซลล์ของกล้ามเนื้อจะมีนิวเคลียส การทำงานของกล้ามเนื้อลายมีการประสานกันของกล้ามเนื้อสองมัด คือกล้ามเนื้อมัดหนึ่งหด แล้วกล้ามเนื้ออีกมัดหนึ่งจะคลายตัว ทำให้กระดูกสามารถเคลื่อนไหวได้ เช่นการที่เรางอแขนหรือเหยียดแขนได้ รวมถึงการที่เรางอขาหรือเหยียดขาได้ เนื่องจากการหดตัวและคลายตัวของกล้ามเนื้อด้านนอก ที่เรียกว่า กล้ามเนื้อไบเซป และกล้ามเนื้อท้องแขนด้านใน เรียกว่า กล้ามเนื้อไตรเซปนั่นเองค่ะ กล้ามเนื้อเรียบ เป็นกล้ามเนื้อที่ไม่มีลายตามขวาง กล้ามเนื้อเรียบ เป็นกล้ามเนื้อที่ไม่มีลายตามขวาง ประกอบไปด้วยเซลล์ที่มีลักษณะแบน ยาว แหลมหัว แหลมท้าย แต่ละเซลล์มีหนึ่งนิวเคลียส ไม่มีลายพาดขวาง การทำงานของกล้ามเนื้อเรียบถูกควบคุมโดยระบบประสาทอัตโนมัติ หรือทำงานอยู่นอกเหนืออำนาจจิตใจ คือไม่สามารถบังคับการทำงานได้ เป็นกล้ามเนื้อที่พบอยู่ตามอวัยวะภายใน เช่นในกระเพาะอาหาร ลำไส้ ผนังหลอดเลือดเป็นต้น กล้ามเนื้อหัวใจ เป็นกล้ามเนื้อชนิดพิเศษ พบเฉพาะในหัวใจเท่านั้น กล้ามเนื้อหัวใจ จะมีลายตามขวาง และมีนิวเคลียสหลายๆอัน เหมือนกล้ามเนื้อลาย แต่แยกเป็นแขนงและเชื่อมโยงติดต่อกับเซลล์ข้างเคียง การทำงานของกล้ามเนื้อชนิดนี้จะมีการหดตัว คลายตัวเป็นจังหวะด้วยตัวเอง กล้ามเนื้อหัวใจจะมีการหดและคลายตัวตลอดเวลาที่มนุษย์ยังมีชีวิตอยู่ เอาล่ะค่ะเพื่อนๆ เรามาดูกันนะคะ ว่ากล้ามเนื้อแต่ละชนิดนั้น อยู่ตรงส่วนไหนของร่างกายบ้าง ดังรูปค่ะ สรุป เห็นไหมคะเพื่อนๆ ว่าระบบกล้ามเนื้อจะทำงานประสานกับระบบอื่นๆ เพื่อให้ร่างกายสามารถเคลื่อนไหวได้ เช่น โครงกระดูกทำหน้าที่พยุงร่างกายไว้ ส่วนกล้ามเนื้อหดตัวจะทำให้เกิดแรงในการเคลื่อนไหว โดยทั้งสองระบบนี้จะทำหน้าที่เคลื่อนไหวภายใต้การควบคุมของสมอง และระบบประสาทนั่นเองค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะนักเรียน อ่ะกล้ามเนื้อเป็นอวัยวะที่สำคัญในการเคลื่อนไหว กล้ามเนื้อมีกี่ประเภทคะ มีสามประเภท ประเภทที่หนึ่ง กล้ามเนื้อลาย เป็นกล้ามเนื้อที่มีขนาดใหญ่ที่สุด ยึด ติดกับโครงกระดูกส่วนต่างๆของร่างกาย สอง กล้ามเนื้อหัวใจ เป็นกล้ามเนื้อที่ทำงานนอกเหนืออำนาจจิตใจ และมีความแข็งแรงมาก เพราะสามารถทำงานได้ตลอดเวลา สาม กล้ามเนื้อเรียบนะคะ เป็นกล้ามเนื้อที่ทำงานโดยอัตโนมัติ เพื่อทำให้การทำงานของร่างกายเป็นปกติ นะพบพบที่ไหนคะ เป็นอวัยวะภายในนั่นเองนะคะ พวกกระเพาะอาหาร ลำไส้ใหญ่ ลำไส้เล็กค่ะ ต่อไปการทำงานของกล้ามเนื้อนะคะ อยู่ภายใต้ระบบประสาทหลั่งสารเคมีออกมา กล้ามเนื้อหดตัวก็มีการเคลื่อนไหวเห็นไหมคะ เช่นเรา ทำไมงอแขน ยืดแขนนะคะ กล้ามเนื้อก็จะมีการคลายตัวและก็หดตัว และการทำงานของอวัยวะภายในต่างๆนั่นเอง สาม วิธีดูแลรักษาระบบกล้ามเนื้อนะคะ มีอะไรบ้าง หนึ่ง กินอาหารที่มีประโยชน์นะคะ อ่า อ่า อะไรบ้างล่ะ อาหารที่มีประโยชน์ก็พวกโปรตีนใช่ไหมคะ จะช่วยเสริมสร้างความเจริญเติบโตของกล้ามเนื้อ สอง ควรจะออกกำลังกายเป็นประจำนะคะ อย่างน้อยสัปดาห์ละสามครั้ง อ่า เพราะจะทำให้กล้ามเนื้อเจริญเติบโตและแข็งแรง สาม ไม่ควรยกของหนัก หรือ ถ้าจำเป็นต้องยกของหนักต้องทำไม ยกให้ถูกวิธีนะคะ ควรใช้แรงออกให้ถูกวิธี เพราะจะทำให้กล้ามเนื้อไม่อักเสบนั่นเอง ก่อนจากกันนะคะ มีการบ้านให้นักเรียนสามข้อค่ะ กล้ามเนื้อลายทำหน้าที่อะไร กล้ามเนื้อหัวใจทำหน้าที่อะไร และกล้ามเนื้อเรียบทำหน้าที่อะไร ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ให้ทุกคนทำลงสมุด คุณครูลัดดาวัลย์รอตรวจการบ้านอยู่นะคะ วันนี้พอแค่นี้ค่ะ บ๊ายบาย